วะโต อะระหะโต สาธุ
นะมยังสังกติปปัจจเวคณาตาสัมปนามาเส สังโยนิโสเป็นตัมมานังปฏิเววะ
อ่านนิมนต์พระเถรานุเถระ ที่เคารพอย่างสูงทุกรูป เรียนนายพุทธชงสุภาพวรางกูล อดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับ ประธานในพิธีในวันนี้ ท่านสจนายกิติศักดิ์กินพละรามสิริมงคลหนึ่งร้อยบาท พี่น้องชาวบ้านหัวเข่านะครับเจ็ดร้อยหกสิบบาทคุณแม่บัวสอนนันทยวัฒน์บ้านคาละแมะสามร้อยบาทเด็กหญิงวิภาดากินพละ พระไปเปิดให้ก็ดีท่านจะได้ให้พร นะครับเป็นสิริมงคลกับเจ้าภาพโรงทาน พี่น้องชาวบ้านบกตำบลตรึมนะครับเจ็ดร้อยบาท ท่านอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับดีวัดที่ผ่านมาไม่ไม่เห็นปลานะครับปลาก็คือปลาจากธรรมชาติไม่ใช่ปลาซื้อเนาะ ปลาที่เรา ได้จากธรรมชาติไปดักลอบดักไซดักไซผ่าแยงเนาะพี่น้อง ก็ได้มา นำมาประกอบอาหารมาร่วมทำบุญวันหน้าที่ที่อำเภอก็เลยเลื่อนมาเป็นวันนี้นะครับ ก็เลยชนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับพี่น้องก็ยังมา มากหน้าหลายตาเยอะเหมือนเช่นเคยที่ผ่านมา เหมือนทุกปีที่ผ่านมานะครับ ด้านในก็ยังว่างโรงทาน ทานอาหารที่โรงทานเสร็จก็ไม่ต้องทานข้าวเที่ยงวันนี้ เจ็ดร้อยยี่สิบบาท พี่น้องชาวบ้านหนองกุงหนึ่งพันบาทพี่น้องบ้านกาพระ หนึ่งพันสอง